โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Xanooker ฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว DX Wonder Almighty Wonder Ridebook ก็จะเป็น Wonder Ridebook เล่มพิเศษที่จะปรากฏออกมาใน Mask Rider Saber ในตอนจบซึ่งเมื่อ Mask Rider Saber ใช้ Wonder Ridebook เล่มนี้แล้วเขาก็จะเปลี่ยนร่างเป็นร่างพิเศษที่อยู่เหนือร่างสุดยอดอย่างร่าง Wonder Almighty ที่โผล่มาในตอนจบของซีรีส์นั่นเองนะฮะซึ่งสำหรับเจ้า DX ที่นี้เนี่ยจะมีลูกเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างก็ไปติดตามชมกันได้เลยฮะ เมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะฮะ Wonder Almighty Wonder Ridebook เล่มนี้จะเป็น Ride Book ขนาดใหญ่ก็สำหรับเจ้า Ride Book เล่มนี้ก็จะมีรูปร่างเหมือนกันกับ Elemental Dragon Wonder Ride Book ทุกประการเลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็น Wonder Ride Book ที่เอา Wonder Ride Book ของ Elemental Dragon มาย้อมแมวอีกทีหนึ่งนั่นเองตรงหน้าปกของ Ride Book เล่มนี้นะฮะจะเป็นงานภาพแบบโฮโลแกรมซึ่งมันจะมีลวดลายที่สามารถสะท้อนแสงได้แบบสวยสดงดงามและไม่พอหากว่าเราเปิดหน้าหนังสือออกมาแล้วหน้าที่อยู่ภายในหนังสือนั้นก็จะเป็นภาพแบบโฮโลแกรมที่มีลวดลายที่สวยสดงดงามไม่แพ้กับหน้าแรกเลยนั่นเองนะฮะต่อมาเมื่อเราทำการเปิดหนังสือไปที่หน้าลับที่อยู่อีกด้านหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ก็จะมีภาพของ Wonder Ridebook ทุกเล่มที่บันไดเคยทำขายออกมาแปะๆรวมกันไว้อยู่อีกด้านหนึ่งของหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะฮะซึ่งก็แน่นอนว่าภาพทุกภาพนั้นเป็นภาพแบบโฮโลแกรมที่มีลวดลายที่สามารถสะท้อนแสงวิบวับได้สวยสดงดงามมากอยู่นั่นเองและด้านหลังของติ่งที่ห้อยๆออกมานอกหนังสือนั้นก็จะมีคำว่าเมเดตาชิเมเดตาชิซึ่งมีความหมายว่า Happy Ending หรือเรื่องราวที่จบลงอย่างสมบูรณ์และมีความสุขสลักเอาไว้อยู่ที่ตรงด้านหลังนี้ด้วยนั่นเองนะฮะ เมื่อเราทำการเปิดหน้าของเจ้าหนังสือ Wonder Ridebook เล่มนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะมีเสียงพูดของนักแสดงที่พูดประโยคสำคัญๆในซีรีส์ในช่วงตอนสุดท้ายดังออกมาด้วยกันถึง8เสียง8ประโยคเลยนั่นเองนะฮะ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับ DX Wonder Almighty Wonder Ridebook เล่มนี้นะฮะ ก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย ก็สำหรับผมนั้นนะฮะ นอกจากทุกๆภาพที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่ทำออกมาเป็นงานภาพแบบโฮโลแกรม แล้วก็เอาเสียงของนักแสดงใส่เข้ามาในหนังสือเล่มนี้ด้วยอีกนิดหน่อย ลูกเล่นนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้มีอะไรต่างจาก Wonder Ridebook แบบปกติเลย และถ้าเทียบกับของเล่นที่ไว้แปลงเป็นร่างพิเศษที่อยู่เหนือร่างสุดยอดในตอนจบแบบ Mask Rider Zero One แล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเจ้า Wonder Ridebook พรีบันไดชิ้นนี้ก็แอบจะดูมีเสียงที่น้อยกว่าแล้วก็แอบดูจืดๆไปอยู่อีกสักหน่อยนะฮะ ซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ชอบมันแบบมากถึงมากที่สุด ก็เอาเป็นว่าให้เป็นของเล่นที่อยู่ในระดับกลางๆก็แล้วกันนะครับผมก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างฮะก็ลองมาเม้นแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกัน เอาไว้เจอกันจ้า
壮大なる物語。ふむふむ。
習得一戦。